สวัสดีค่ะทุกคนเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Speed draw นั่นเอง เย
เย้
้และในวันนี้นะคะเราก็จะมาแข่งวาดรูปกับคุณยักษ์อีกแล้ว เย้เย้เย้
แพ้แน่
ไม่แพ้ไม่แพ้หรอก
แพ้ชัวร์
ซึ่งวันนี้ก็ไม่มีโจทย์อะไรหรอกค่ะแค่แบบว่าอยากมาเล่นกันเฉยๆเรามาดูกันนะคะว่าวันนี้เนี่ยเรากับคุณยักษ์จะชนะกันกี่ตาซึ่งตอนโหวตนะคะเราก็จะโหวตให้ทุกคนตามคะแนนตามจริงนะคะไม่มีการใจดีแบบว่าให้5ดาวเหมือนรอบที่แล้วแล้วนะคะตอนนี้ก็กำลังรอเขาแข่งวาดอยู่นะงั้นตัดไปเลยดีกว่ากาฟิงมาค่ะโจทย์แรกมาแล้วจะเป็นอะไร2 1ตื้อดื้อดื้อดื้ออีกแล้วเหรอรอบที่แล้วก็เจอโจทย์นี้นี่ตลกอีกแล้วอะไรมาตลกนักหนาว่าไม่เข้าใจเลยตลกอีกแล้วตลกก็ตลกโอ้ยรีบวาดดีกว่า โอ้ยว่าจะเสร็จทันไหม ไม่ก็ทันอยู่เลยนะโอ้ย <laughs> น่ารักดีนะทุกคนตลกดีแบบว่าน่าร้องไห้ด้วยของคุณปะเนี่ยอุ้ยอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ ไม่ใช่
แต่ก็สวยนะเนี่ยลงสีด้วยอ่ะอุ๊ย
โอ้ยหัวฟ้า
อันนี้ก็น่ารักให้3ละกันค่ะถึงแม้ว่าอาจจะดูแบบว่าน้องอาจจะแค่ยิ้มอาจจะไม่ตลกเท่าไหร่แต่ก็น้องก็ดูมีความสุขแล้วนะ <laughs> แล้วนี่คือโอ้ มีร้องไห้ด้วยคือแบบว่าหัวเราะจนร้องไห้เหรอวันนี้ขอให้2ก่อนแล้วกันค่ะยังแบบว่ายังงงๆโหยักษ์ปะเนี่ยโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่นะคะงั้นให้3ละกัน
ใช่แล้ว ใช่แล้ว
หัวเราะจนน้ำตาไหลเลย
อืม
คุณยักษ์ต้องแบบใกล้ๆนี่แหละใกล้ละอุ๊ย
อืม
หุยสวยมาก มีลงสีด้วยเนี่ยโอ้โหอุ้ยมันเส้นมันไม่ใช่สีดำนี่ใช่ไหม
อืม
เฮ้ยใช้สีอื่นแล้วสวยเลยแฮะโอ๊ยโอ๊ย
ไม่ธรรมดา เอาไปเลย5 ดาว
โอ้ยให้เอาเลยเหรอ
5 ดาวเลย
หมดยังเนาะลูกสุดท้ายคือผมใช่ไหมอ๋อยังนะโอ้
เอ๊ะ
funny อันนี้ให้3ก่อนแล้วกันค่ะดูแบบว่า แล้วผู้ชนะก็คือตาดะอุ้ย
ตาดา เป็นไง
หุยเปิดมาก็ชนะเลยเก่งมากเฮ้ยแม่เปิดมาก็คุณยักษ์ชนะไปแล้วนะคะอู้ห่างกัน2ดาวเองสุดยอดไปค่ะโจต่อไปจะเป็นอะไร
บอกแล้ว
โจทย์ต่อมาก็คือ ดาบโอ้โห
ใช่
ดาบเอาเป็นอะไรดีอะเอ็กคาลิเบอร์มา หรือมันคือดาบอะไรวะเอ็กคาลิเบอร์ช่างมันค่ะเอาเป็นว่าเราวาดคนถือดาบด้วยไหมโอ้ยยากเกินนะคะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่ โห วาดแทบไม่ทันเลยนะคะวาดคนไม่ทันด้วยโอ้ย
โอ้ย
<laughs> น่ารักจังเอาให้3ก่อนละกันค่ะเพราะว่าดาบยังแบบว่าดูไม่เหมือนดาบเท่าไหร่เลยคุณยักษ์มันเหมือนแบบ
ดาบ
ดาบก็ดาบ <laughs> ดาบอ้วงอ่ะเป็นเต้าอ้วงนะคะ <laughs> ให้3แล้วกันอันนี้น่ารักดีนะดาบอ้วง
เหมือนมีดเลย
ต่อฮะ
เหมือนมีดเลย
นั่นดีเนาะอ้าวทำไมไม่มีรูปหรือคะจะลืมวาดหรือเปล่าเอา
มันคือดาบล่องหน
<gasps> ไม่สิต้องแบบว่าใช้ตาเมจิกเท่านั้นนะคะจะมองได้นะคะหุยหุยของใครเนี่ย
ของใครนะ
เอ๊
ของใครนะ
ของคุณยักษ์นี่เองอุ้ยเฮ้ยนึกถึงดาบบัตเตอร์ไฟเลยอ่ะใน ROV
โอ้ย
ของใครนะ
เอาไปเลย5 ดาว
โอ้ยให้5เลยอ๋อ
ใช่
เกินไปเปล่า
ไม่เกิน
โอ้
โอ้ย
นี่มัน
มีหลายมุมให้ได้ดู
<laughs> ให้3ก่อนแล้วกันค่ะเหมือนแบบไอ้นี่เลยอะอะไรนะเป็นเหมือนลูกข่างเหรอใช่ไหมเอ้ยและผู้ชนะก็คือ เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยคะแนนเท่ากันนี่เอ้
แต่ขึ้นแท่นที่หนึ่ง <laughs> ชนะ
คุยอะรอบนี้เฮ้ยแต่ดาวเท่ากันนะ
แต่ได้อันดับหนึ่งนะ
ไม่มันสุ่มคุณแค่โชคดีกว่าชิ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไม่รอบนี้เสมอไม่ทุกคนว่าไงเสมอใช่ไหมเราได้คะแนนเท่ากันเลย <laughs> ไม่มันต้องเสมอดิเห็นไหมได้คะแนนเท่ากันน่ะแค่คุณโชคดีเอง เฮ้ยวันที่แดดจ้าโอ้โห มาวันที่แดดจ้าว่าต้องไม่มีก้อนเมฆใช่ไหม เหมือนจะวาดไม่ทัน ไม่นะ ไม่จริง ไม่
อืม
อุ๊ยอันนี้จ้าจริงจ้าแบบจ้า ให้3ก่อนดีกว่าค่ะ คุย
โอ้ย
ของใครอ่ะ
ไม่ธรรมดา
เฮ้ยสวยอ่ะแต่ว่าโจทย์หลักคือวันที่แดดจ้าให้งั้นให้สีแล้วกันค่ะเพราะว่าสวยกว่ารูปแรกโอ้ ว้าวอันนี้มี little butterfly บินอยู่ด้วยนะคะอุ้ยโอ้โห สวยมากเลยนี่คะของคุณยักษ์ใช่ปะ โอ้
อู้
nice อันนี้ให้3ก่อนละกันเฮ้ยอยากให้2นะแต่ว่าแบบลงสีมามันก็สวยดีนะคะถึงจะดูไม่ออกเป็นรูปอะไรก็เถอะโอ้
โอ้ย
ดูดิยังมีหย่อมยานิดๆอยู่ในวาดยาไม่เสร็จเลย ก้อนเมฆเหรอเอ้ย น่ารักอ่ะอันนี้ให้3ละกันค่ะโอ้และผู้ชนะก็คือ
โอ้ยก็ชนะ เฮ้ยคะแนนเท่ากันกับคนเมื่อกี้เลยเฮ้ยสามคนคะแนนเท่ากัน
เฮ้ยเอ้าคะแนนเท่ากันหมดเลยนี่แล้วทำ
แต่ผมขึ้นที่หนึ่ง ชนะ แพ้แล้ว
ไม่อ่ะไม่คะแนนเท่ากันแท้ๆดิมันควรใจนี่ดิโอ้โหดูดิแบบแทนที่จะแบบตรวจจับว่าเอ้ยเนี่ยมันแดดจริง
น่ากระแดด
อะไรมันมีคนน่ะโจทย์หลักมันต้องเป็นพระอาทิตย์ดิอีกด้านหนึ่ง
<laughs>
ไม่แต่ไงผมก็ไม่ถือว่าแพ้นะภาพเหมือนตนเอง แรงอ่ะโจทย์แบบเวอร์ยากเกินอ่ะภาพเหมือนเนาะได้เลยค่ะ เฮ้ยไม่ไม่ไม่ โหใช้เวลานานอู้น่ารักมากอุ้ยให้4ดาวเลยละกันใส่แว่นด้วยลืมปากให้3ดาวเป็นใจละ
อืม
ต่อไปทางคุยยักษ์แน่เลยอุ้ย เงือ อุ้ยแล้วภาพแรกน่าจะให้4อันนี้จะให้3แทนนะให้3ละกันค่ะนึกคิดว่าจมูกให้2เลยไม่เราเล่นอุ้ยน่ารักอ่ะให้3เลยลืมวาดแว่นเนี่ยทุกคนอยากวาดแว่นให้ตัวเองจังเลยอ่ะเสียดายวะน้องแง่อุ้ยน่ารักอ่ะแต่นี้ให้2ละกันค่ะและนี่คือ
อุ้ย
<laughs> ได้ถึงไอ้เนี่ยมีหมานั่นเลยอ่ะหมาขนมปังที่มันมีกล้ามเยอะๆอุ้ย
อืม อุ้ย
อุ้ยดูดิผมมันยังแบบว่า
ถ้าใส่แว่นให้5ไปแล้วเนี่ย
โอ้ยเกินเว้ยนี่มันนายยักษ์ไอ้ ห้าดาวเลยและผู้ชนะก็คือตาดา เย้
เย้
เอาแล้วของคุณทำไมไม่เตรียมดับล่ะ
หายไปแล้ว
เฮ้ยใจยังไงโอ้ได้ที่สี่โอ้โหหายไปดาวโอ้ยเกินเท่ากับว่าวันนี้นะคะเราเสมอกัน2รอบแล้วก็ชนะกันคนละ1รอบนะคะเย้
อะ
ก็ได้คะแนนเท่ากันน่ะ
แต่ผมขึ้นอันดับหนึ่งนะ
ไม่เกี่ยวดิ
ขึ้นอันดับหนึ่งเลยนะ
ไม่ งั้นเจอกันคลิปนี้ค่ะตัวเราไปกันนะคะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ด้วยนะคะบ๊ายบาย
Speed draw มันเลือกผม
บ๊ายบาย